สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด เปล่า วิทยายุทธ
เออ
ลำมวย จ้ะ วันนี้
เราจะมาดู TREASURE MAP EP ที่ 42 ค่ะ
ค่ะ
ใช่
EP นี้เป็น EP ต่อจาก
ต่อเนื่อง EP ต่อเนื่องจาก EP ที่ 41 ที่แบบ TREASURE ไป ออกทริปกันบ้านร้าง
บ้านร้าง หนูว่ามันเป็นการแบบสุ่มไพ่ตลอด
ตลอดทริป
ต่อเนื่อง
ก็คือมันเป็นการวัดดวง
เกมวัดดวง
เกมวัดดวง
ใครเกิดทันบ้าง
ไม่รู้ไม่เคยดู
เคยดูแต่ไม่เคยดูจบ ไม่เคยดูจบรายการอ่ะ มันแบบ
โอเค ต่อให้เกมวัดดวงเราไม่เคยดูจบรายการแต่ว่า TREASURE MAP เราดูจนจบค่ะ ไปค่ะทุกคน ซีรีส์ที่ 42 อย่างวะ เช้าแล้ว
ได้นอนไหมถามก่อน อย่าบอกนะเปิดเพลงนี้
ไม่
นึกว่าเปิดเพลงนี้ปลุก
วิดีโอแล้ว
ไม่จะเปิดปลุก <laughs> อะไรอะ หารูปเปิดไม่เจอ ทำไมสดชื่นจังวะ
น่าจะสายแล้ว
ให้เดาว่า ถ้าเป็นไทยก็ 10 โมง
อืม
มันเราเห็นเขา
อาจจะ
มันหล่อจังเลยอ่ะ
ปลุกโดยการดึงผ้าปูที่นอนนี่เอ้ยผ้าห่มนี่คือแบบ อ้า
แย่มากเลย
โอ้
เดี๋ยว
จริงดิ
เสียงสาวว้าว
ไม่รู้
จริง แย่นะ ทำอะไรกันอ่ะ
1분 남았어 1분. 큰일 났네. 진짜 큰일 났어.
น่ารัก
โอ้โอ้ ไปไหนนั่นน่ะจองวาน
정원아 여기야. 정원아?
ไปตดเลย
มันอยู่นอกเหรอ
이렇게 위에 누워. 이게 탑이야 이게.
อะไรกันอ่ะ
끝난 거 아니야?
มานอนตากแดดอ่ะ โอ้โห
เอาหารองเท้าให้น้องด้วย
다섯 명 누워야 돼. 한 명 내 옆에 더 누워줘.
ตื่นเถิดชาวไทย
아 너무 좋아 이 무게감. 아 너무 좋아.
เขาทับกันแล้วล่าสุด
ทำพีระมิดไงทำพีระมิด ชุดพี่จุนน่ารักอ่ะ
มาแล้ว
เอาแล้ว
됐죠?
มานอนกองรวมกันนะ
난 노력했어. 풀모닝 어제 못 즐긴 닭간수 오늘 즐기게 해드릴게요. 안 즐겨도 돼요. 단 여러분이 자급자족으로 삼시세끼를 해결해야.
ไม่น้องอยู่ไหน
ยังไม่ได้ติดไง
이거 그냥 딱 한 거 아니야?
พี่จีฮุนคือแบบ
삼시세끼
ตายังไม่ได้ตื่น
한 끼밖에 못 할 것 같은데. 그럼 삼시 한 끼 하죠 그러면. 오케이, 야, 시간, 시간. 좋아, 좋아, 더 좋아. 오히려 좋아. 오히려 좋아. 야, 오히려 좋아.
นอนต่อ
배고플 줄 알았지. 우유, 우유, 우유. 아우 추워.
ชงนมให้น้องเร็ว
아침을 우유로 시작하는구나.
น้องอุ่นนะ
와, 뭐야, 이 도넛이야? 우와, 꽈배기. 그럼 꽈배기. 근데 또 호락호락하게 주지 않. 호락호락하게 주지 않겠지. 난 도넛 하나만.
ไม่ต้องจับให้แล้วนะขอร้อง
와, 우유 맛있다.
โอ้ย
야, 우유 맛있어.
ได้เล็กจับนม กาแฟ
야, 따뜻하네. 이거 형, 우유에 콩당한 다음에 와 묻혀서.
ถ้าบ้านเราก็น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะอะ
เออ
맛있다.
เออจริง
근데 이제 한 끼 먹으면 두 끼 남았네.
พี่ซอกติดกาแฟไป แล้วเนาะ
여러분 이렇게 자연에서 먹으니까 어때요? 맛있어요. 맛있어요? 네. 그럼 다음 끼로.
อาซาฮีกินอะไรอ่ะ
อาซาฮิก็น่าจะกาแฟเหมือนกันอะ
오, 뭐야? 오! 이게 마치 이거 입어야 되는
ชุด
โอ้โห
거야?
จำได้ปะทีมที่ไปตอนไปอีกซานอะ
대박. 오, 뭐야?
ทีมจองอูอะ
나 우리
ที่แต่ง
못 간다.
เออที่แต่งชุดพื้นเมืองอะกลับไปดูนะคะทุกคน
ที่ แก
มีเออ
แกแก
당신 요즘 팔토시 어디서
พี่โต
เออ
김장을 김치를 6만 포기 담은 거야.
แก มัน
기분이가 좋아.
แก
형 스투시 모자 벗으면 안 돼요?
ถาม จริง
형 세팅 안 했어요. 아니. 다른 거 쓰면 안 돼, 모자.
แฟชั่นอะไร
แฟชั่นอาจุมา
제발 이거야, 제발. 이거야, 이거야. 들렸으면 어떡해. 아, 이거야, 이거야.
เอาไว้จองอู
พี่พา
와, 왜 이렇게 민망하지?
เขินนะ
와, 너무 오랜만인데. 잠시 다시 할게요.
โอ้
다음이요.
มันเกือบดีแล้ว
เฮ้ยจองวาน
다음 사람!
ไอ้โต
야, 너 수영아, 너는.
โอ้โห
아니, 너 어디까지 가?
ทำอะไรอ่ะ
호주 두 개.
เตียว
หล่ออยู่นะ
มิโซอ้าว you mad
이건 못 줘.
บอบบี้บอบบี้
อุ้ยหล่อมาก
빰빰.
เกลียดอ่ะ
แกมันเป็นแฟชั่นที่ดี
อืม
빨리 왔어.
ผ่าน
เดี๋ยว
ไปไหนคะป้า คุณป้าจะไปไหนคะ จะไปจ่ายตลาดเหรอคะ
아 커피 뭐야?
มาชิ
มือสั่น เป็นคนแก่ละมือสั่น
귀여워 이쪽입니다.
ไหน
피시.
พี่จูน
หมวกเขาให้ใส่ยังไง หมวกเขาให้ใส่ยังไงก่อน
아저씨였다 아저씨.
เยดาม
산삼인 줄. 야, 근데 진짜 마을에 사는 사람 같아. 그러니까.
คุณลุง
의자도 균형도 안 맞아.
อะไรอ่ะ
เอ้ยเต้นท่านั้นไง
อุ๊ยตาย
คุณอย่าหาท
มาแล้วจะ
지훈이가
พี่โต
와.
มันดอกทั้งตัวเลยแกมันมีผ้าข้างหลังด้วย
아 요시구나.
อะไรอ่ะ
ซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะ
약하니까 네가 내가 나가. 네가 마지막.
ฮะ
โอ้
ลงไม่ได้
다들 잘 들어봐. 야 감자 수제비가 있고
네.
칼국수 황금 레시피가 있고.
네.
네.
아니 근데 이렇게 생각해야 돼. 수제비는 간 맞추기가 힘들어. 하지만 칼국수?
โตแกดูดิ
그러면
แล้วใส่บินนี่อ่ะ
수제비 먹고 싶은 사람. 야 수제비 먹고 싶은 사람.
ดีมากดีใจยกมือขึ้นมาว่าฉันกำลังหาวแบบ
아니 수제비가
โยชิกำลังแบบ
เออ
수제비를 먹자.
แล้วพอดีมาก
เออ ยกมือบังให้แบบมาตอน
엄마.
มันน้ำมันเย็น
น้ำเย็น
뜨거운 물이면 그 약간
ฆ่าเชื้อโรค
이게 없어지니까. 근데 그것도 맞긴 하거든. 너무 차가워.
ดูหน้า
사실 이런 생각을 해요. 이제 이 제가 감자를 깎고 있는 거잖아요. 사실 이 감자에 대한 생각
ใครร้องอยู่ข้างนอก
그치 피부가 벗겨지는
น่าจะเยดำเมื่อกี้นี่แหละ
형 누구야?
โอ้ท่าได้ท่าได้
맞죠?
형 박지훈이야.
밀가루 두 컵을 어떻게 컵 하나
แกฉันอยากมีเพื่อนแบบนี้
이거 대충 넣고 물 점점 넣으면서 이걸로
돼? 어때?
가루 가르쳐 가루.
가루? 아 근데 될것 같아.
아니 물이 많아.
이거 다음에 뭐야?
ทำอะไรอะแป้ง
이걸 팍 쳐야 돼. 팍.
โอ้โห
เล่นอีกแล้วเล่นอีก
เออเออ
ครั้งที่แล้วทำแบบเป็นเคฟเค้กไงก็จะแบบแป้ง
정한 씨.
เออ
네.
อะไรเนี่ย
ใส่แป้งเติมแป้งเติมแป้งแล้วนวดดี
ว่าเล่นเป็นหลักอ่ะ
ๆจะได้กินไหม
그렇지.
โอ้ยโอ้ยพอ
야, 마시고 스트레스 많이 받았나 보다.
재밌네.
เอวไม่ต้อง เอวไม่ต้อง
600ml에 한 개니까?
정말 계산 잘해야 돼.
야, 물이 없네. 물을 어떻게 넣어요? 도와줄게. 자, 한번 써볼래요.
ไปตักน้ำมาใส่
일단 손 다치지
ง่ายไม่ใช่ยกหม้อไปใส่น้ำเออ เก่งมาก
ดูอาซาฮีคือแบบท่าแบบ
ถ้ามาก่อน
하루기.
อันนี้สอน
สอนหั่น
이 다음은 다른 거를
ยังไงมีดแบบนี้
เดี๋ยวไม่ได้
어슷, 어슷,
เออ
어슷 이렇게 대각선으로 썰어주세요.
야, 지훈이 형 요리 잘하네.
잘한다니까.
야, 잘한다.
เออหนูเคยหั่นอีหอมนี่นะ
지훈이 형 요리 잘해요.
แสบตา มาก
내가 마쇼보다 잘해 솔직히 말해.
오.
안 들렸구만 다행이다.
สนุกแหละนวดแป้ง
밥 한 끼 먹기가. 제가 엄마 보고 싶다 했잖아요.
เด็กคนนี้ก็คือเติมน้ำอยู่
엄마 respect야 진짜 진짜.
야, 어머님들 respect이야.
มันหนาว
네가 열어. 다음 내가 할게 이거. 못 들어요. 진심.
들 수 있어 미안한데.
ก็น้องเอามาทีละนิด
열어봐 좀. 뭐라고?
열어 열어 열어.
มันหนักมันหนัก
열어가.
มันหนัก
이거 이거 뚜껑.
แล้วทำไมไม่จับตรง
ทำไม
ตรงกระทะด้วยอ่ะ
ช่วยกันอ่ะ
아니
냄비가 어딨지?
กูว่าเล่นละอันเนี้ย
간다 정우야. 아우 좋아요.
ทำไมเนี่ย
지금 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 지금.
เปิด
사운드가 약간 노는.
สองคนที่โอ้ย
지훈이요.
เปิดอะไรเทเทเถอะ
지금 빨리요. 아니 뭐예요?
ช่วยไง ช่วย
아니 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 아니.
เออ
เออเนี่ยแค่เนี้ยถือมาแบบเนี้ยจบแล้วตั้งแต่แรกอ่ะ คือมันไม่หนักขนาด
아니 반대로요.
ตลกคาเฟ่
빨리요. 아 제발요. 빨리요. 저 진짜 놓쳐요.
ตลกคาเฟ่เลย
อันนี้ก็นวดแป้งอยู่
이제 물 넣으면 될 것 같아.
물을 넣어? 반죽을 만들어서 뭐 하나요?
물을 붓습니다.
อันนี้ได้ยัง อันนี้ได้ยังแป้งของคนนี้พอแล้ว
반죽을 그릇에 담아 물 1리터를 그렇게 하는데
ทุบอยู่
신기하다. 이 상태로 냉장고에 넣는 건가? 뿌리기만 하는 거 같은데 물 위에? 담그는 게 아니라?
1리터를 위에 뿌려서.
아니 1리터 아니야 그냥.
리터가 아니야 1T.
원티잖아. 꺼내서 랩으로 감싸.
หนึ่งช้อนโต๊ะเหรอ
되는 것 같아.
ทำอะไรอ่ะ
우리 잘 돼간다.
เติมน้ำเหรอ
수제비 이거 반죽.
잘 된 것 같다.
이거 이제
ได้แล้วจะได้แล้ว
던지면 돼.
เอาแป้งใส่อีกนิดนึงแล้วนวดต่อลูก
실화야? 아니짱.
다 한 대만.
จองมัน
กินไม่ได้แล้ว
โอ้จองมันจองมัน
พอเถิดพอเถิดขอร้อง
จองมันผู้ทำร้ายแล้ว
물 양?
พอแล้วมั้งน้ำ
이거 다시 다 팩만 잡아.
เอ อโอ้โหไม่ร้อนเหรอแก
น้ำยังไม่ร้อนไง
근데 저 라면 찍었던
เล่นกล้องแล้ว
나 이거 엑스맨 그 탈락했을 때 라면 찍었던
เอออ่ะสอนกันทันยังไม่เสร็จ
오케이.
โอเค
야야 재혁이 감자 씻다가 뭐 마포구 간 거 아니지?
저 감자가 이렇게 잘생긴 지 처음 봤어요.
잘생긴 것만 데려와.
다 잘생겼어요.
다 잘생겼어?
다 미남이에요.
어, 다 미남이야?
다 약간 하루토예요.
하루토 오케이 됐어.
하루토 오케이 됐어.
아 진짜 일이다 일.
บอกเถิด
진짜 할머니 엄마는 respect. 아 나 진짜 엄마한테 너무 미안하다.
내 육수 넣었어.
น้ำลึกค่าน้ำนม
맞지?
บ้านรกมากเลยอะ
형 물이 진짜
ผู้ชาย12คนอะแก
보시면 돼요. 아니 방송 보시면 아실
โหลน
เออ
둘은 좀 자고 있어.
ทีม support นี่คือแบบ
พอแล้ว
언제까지 잘 거야?
เอา
와 잘생겼다.
저 꺼내야 되거든요. 아니구나, 아니다, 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 아니다. 물이 아직 안 끓었죠? 미안해요. 안 끓었는데요?
이거 물이 안 끓어.
그러니까 제가 안 끓었더라고.
물이 안 끓었잖아요.
ทำอะไร
제가 안 끓었더라고 했죠, 없잖아요.
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรก่อน
야, 이거 나이 차로 남의 나이를 알 수 있어.
몇 살인데요?
แก
혹시 언제?
ล่าสุดนะวงอายุต้นไม้
ในขณะ
30살. 나이차가 30줄이거든요.
안 물어봤어요. 나이까지는 정우야, 나이까지 안 물어봤지 우리. 그러니까 제가 물어봤다고요. 근데 왜 화내요?
너 너무 왜? 근데 우리 친구잖아.
근데 형도 화냈잖아요. 형 화 안 냈어요? 그러니까 화내놓고 왜 여기 또
내가 물어봤어요, 진짜?
그러니까 화를 왜 이렇게 내냐고요.
จะมีใครไม่เล่นมั่ง
근데 불이 너무 약하지 않나?
อ่ะโอเคพี่จีฮุนอ่ะไม่เล่น
야, 됐다, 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 됐다,
빼야 돼, 빼야 돼.
야,
야, 나이스 박창호.
야, 정우야! 야, 너 진짜 분식집 이모 같아요.
โจเล่นอีกแล้วเล่นกล้องอีกแล้ว
야야야야.
국간장이 한 스푼인데, 한 스푼, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 끝!
야, 요리 이렇게 재밌었나?
야, 야, 스톱워치!
ไอ้น้ำมันเข้าหน้า
야,
야, 카메라 시간 나와.
핸드폰! 야!
카메라 시간 나와요.
그러니까 2분 30초 걸어.
오케이, 오케이, 빨리 해봐.
아, 준비, 시작! 2분 30초. 야, 근데 국이 너무 많은데?
น้องมากเกินไป
국간장!
미친 듯이 넣어요.
มึงใส่ดีๆเมื่อกี้เพิ่งบอกว่า
พี่จีฮุน
이것도 어디서 배운 거야?
มี พี่จีฮุนนี่แหละไม่เล่น
이러면 맛있어진다니까, 저야? 야, 뜨겁다!
เล่นแล้วจ้ะ
식도 화상이다, 이거요.
조심해.
야! 국간장 때려 넣어!
야, 때려 넣어!
국간장 때려 넣으래.
아, 진짜 때려 넣어야 돼, 이거 진짜로, 진심. 야,
이가
야.
คือน้ำมันเยอะไงใส่ซีอิ๊วแค่นี้พอไปไหนอะ
뭐요? Good, good. 이거 넣으면 안 돼, 너구리. 이거 넣으면 너구리 나오면 피가 날게요. 절대 넣으면 안 돼.
เอาผงรามยอน
야, 감자 빼야 돼.
ไปใส่ค่ะ
시간 지났나? 아, 감자 빼면 안 되지!
อืม
감자 시간 지났는데?
เป็นสิ่งที่คิดถูก
다른 거 넣어야 돼.
박기현 빨리.
어. 썰어 넣은 채소, 야, 1분째, 1분째, 1분째!
오케이, 1분?
어, 하나, 둘, 셋.
어, 그거 넣으면 안 된다 했는데? 47분 50초에 빼면 돼.
ถ้าถาดมันร่วงไป
오, 냄새. 야, 1분 됐어요.
그거 어떻게 해야 되지, 이제? 야, 반죽 넣어야 돼, 뜯어서. 야, 다 됐다며, 아까.
응?
야, 어떻게 하라고.
มือ
야, 반죽 다 어딨어?
반죽 좀 이제 넣어야 늘려.
รสชาติมันจะไปทางไหนแล้วว่าหมักแป้ง
반죽 이제 숙성시켰어요, 제가. 10분에서 15분 정도. 이제 이 반죽을 이제 육수 안에 퐁당퐁당 시킬게요, 지금.
โอ้ทำเป็นไอ้นี่ปะ
ต๊อกเหรอ
ไม่รู้ว่าเหมือน
섞는다?
ไอ้นี่แป้ง
네!
좋다.
원래 이렇게 돼?
ยังพอแล้ว
เกลือนี่คือแบบจอง
โอ้
야, 아무 맛이 진짜 아무 맛이 안 나.
자, 스탑 할 때까지 넣어줘.
แต่ว่ามันไม่ได้รสชาติเพราะว่าเธอใส่น้ำเยอะไงเธอสองคนกับอาซาฮีอ่ะที่แบบเข็นน้ำมาใส่อะ
เค็มไหม เค็มไหมดีกว่าครั้งที่แล้ว
아까보다 낫다. 아까보다 좋다.
마셔요. 퀴즈 좀.
ใส่ผักแล้วต้มไปนานๆมันน่าจะไอ้นี่ขึ้นนะ
도영이 세수했는데요?
โอ้ยโดย
아, 도영아.
อะไรเข้า ตา
야, 다들 손 씻고 하는 거지?
น่าจะไอ แบบว่า
อ๋อ
이거 너무 큰가?
근데 얇게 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 해주셔야 되는 거 알죠?
อ๋ออีแบบนี้เหรอ เป็นแป้งชิ้น
히츄 이때 뜯어버려. 뜨뜨뜨뜨뜨뜨 아예 아예.
ตึง
히츄 이때 떨어져 버려. 뜨르뜨뜨뜨뜨 아예 아예.
무거워.
มึงอะ
아까 많이 먹었다니까 진짜로?
착시현상이야.
내가 먹었던 찌개가 원래 이런 건가?
เขา เล่นกันแล้วอ่ะ
그러니까 나도 헷갈려.
อุ่นอุ่น
야, 근데 건물들이 많이 없어서 좋다.
อะไรร่วง
젊은 우리 나이테는 잘 보이지 않고.
โอ้ยแต่ละคน
พูโตกินข้าว
야, 좋다.
아, 이게 괜찮네.
야, 레스토랑.
에이.
우와.
하나도 안 보이죠?
ไม่เห็นอะไรเลย
아니, 된장국 아니에요?
ว้าว เหมือนลูกชิ้นเลยเนาะ
อืม
대박이에요.
대박이야?
진짜로.
끝내주네. 야, 이거 대박 아니야?
재혁 엄마.
มันคือซุป
감사합니다. 잘 먹겠습니다.
いただきます.
いただきます.
ทำกันเองอ่ะ รสนี้ทำไม
너구리 맛이 난다. 수제비가 아니거든, 내 안에.
<laughs>
야, 정우 여기 수제비에다 만두 넣어놓은 애 누구냐? 만두피 넣어놓은 애 누구야? 이거 진짜 이건 진짜 아니야, 그래.
와,
야, 만두
ชิ้นใหญ่มาก
자수해.
국물이 기가 막혀. 국물이 기가 막혀, 국물. 이런 맛이 있지.
ตกลงแป้งมันสุกไหม
맛있긴 하다.
มันน่าจะอันที่มันใหญ่อะน่าจะไม่สุกเพราะว่าบางชิ้นก็คือเท่าเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ย
안 돼. 한 그릇 더 먹을 사람.
안 뜨거워요?
แต่เขาก็เติมกันนะ
เติมน้ำซุปไง
감사합니다, 엄마.
รสชาติเหมือนราเมง มันไม่เหมือนราเมงได้ไงใส่ผงราเมงอะ
외상 안 되나? 안 되겠습니다.
이거 오이시야.
오이시, 오이시.
그치, 솔직히.
โอ้ยชิจ้ะ
진짜 이 사선으로 넣어야 된다니까요.
นม
저 이거 유튜브에서 봤어요. 카페에다 만드는 거.
อ๋อทำขนมปังปิ้งอะไรเงี้ย
아무 맛도 안 나는구나.
이상한 게 처음에 딸기 라떼 맛이 난다? 근데 난다 느낌이 들자마자 우유맛 만났다가 딸기맛
นมสตรอเบอรี่
อ๋อ
그럼 내가 한번 지금 마셔볼게.
เออเขามีสตรอเบอรี่อยู่
야,
야, 근데 진짜 종환이는
야, 2m 80까지 크겠다, 야, 먹는 거 보니까.
나 맛있어?
오, 맛있어.
오, 맛있어.
อันนี้คืออาหารกลางวันไม่ใช่อาหารเช้าอาหารกลางวัน
อาหารเช้าก็น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะไง
마지막 카메라 있지? 맨 오른쪽 카메라. 그거 형 찍고 있거든 지금.
아, 그런가?
우유를 좀 멋지게 먹. 태혁이 형이 우유 먹는다고. 아니, 광고처럼 광고 하나
อะไร
어제 했던 거 있지?
저 우유 이름 뭔데? 서울우유?
그냥 강화도에서 마시는 서울우유.
여러분들 서울우유? No no no. 강화도 우유.
โฆษณา
너야?
ทำโฆษณาเหรอเออ
สนุกอ่ะ
แกแล้วฉันแมวเขาตีเรียงตัว ของกิน
แสบกันมากเล่นเล่น
ไม่ใช่ของเล่น
เล่นทุกอย่าง
เออ เติมน้ำยังเล่นเลย แก โอ๊ยแต่อยากลองชิมนะ
เนี่ยมันแต่มันหน้าตาดู
ดูดีถึงแป้งบางชิ้นจะไม่สุก
ดี แต่ไม่สุก <laughs>
ก็หยิบแล้วก็ใส่หยิบแล้วก็ใส่น้องไม่แบบว่าแบนซะหน่อยเหรอเกี๊ยวน่ะ มันรสชาติมันน่าจะหนึบหนึบดึงดึงเนาะ
ใช่ก็สนุกดีนะคะสนุกมากๆเลยก็คือแบบหลังจากที่ตื่นนอนใช่ไหมก็มาทำกิจกรรมมาทำอาหารกินกันต่อก็คือแบบทุกคนดู enjoy ดูสนุกสนาน
เมื่อคืนได้นอนไหม
นอนนอนอยู่แหละ
<laughs>
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดเล่น
เออ เออ แต่เอาจริงๆมองบางคนยังอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> แต่สนุกสนุกสนุกมากๆเลยนะคะสำหรับแล้วก็ได้เห็นอีกลุคของ Member TREASURE แบบอารมณ์ประมาณแบบอยู่ เหมือนอยู่แบบอยู่ชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวแบบเหมือนชาวเกาะ แบบ ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ต่างจังหวัดก็จะแต่งตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย สนุกดีนะคะสนุกสนานมากๆเดี๋ยวหวังว่าก็เผื่อจะได้เห็นอีกแต่ TREASURE ก็ทำอาหารมาหลาย EP แล้วนะ
เออ
เออมันมี EP ก่อนหน้านี้ที่TREASURE ก็เคยทำอาหารเดี๋ยวให้ยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะเพราะว่าแบบ มันสนุกจริงๆตอนที่ TREASURE ทำอาหารอะ
จริง
คือมันจะมีความวุ่นวายแต่ก็น่ารักดี
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
트레저와 함께 달려. Ready for action, let's go. 트러블 물을 찾으러.